อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับเป็นปรากฏการณ์อีกวันหนึ่งกับการต้อนรับงาน Bangkok Halal 2014 หลายๆคนท่านผู้ชมครับนึกคำถามอยู่ในใจว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะครับอีก10กว่าวันจะมีงานและจะมีมหกรรมสินค้าของมุสลิมไปอยู่ในสนามกีฬาหัวหมากท่านผู้ชมลองนึกภาพเอาเองแล้วกันว่ามันสนุกขนาดไหน วันนี้ท่านผู้ชมครับมีความสุขกับยาตีมทีวีนะครับกับการครบรอบ2ปีด้วยนะครับแล้วก็จัดกิจกรรมงาน Bangkok Halal 2014 ท่านผู้ชมครับ 18 19 20 เดือนนี้นะครับหยุดสงกรานต์นะครับโดยเฉพาะมุสลิมมาร่วมงาน Bangkok Halal 2014 ของเขาสงกรานต์ก็3วันของเราท่านผู้ชมครับก็3วันเช่นเดียวกัน 18 19 20 วันนี้ผมมุฮัมมัดเจแวร์ท่านผู้ชมครับดำเนินรายการและวันนี้ท่านผู้ชมครับแหมหลายๆคนบอกว่า ร้านค้านะครับ100กว่าร้านค้ารวมเฉพาะโซนอาหารหนักนะครับ144ร้านค้านะครับและวันนี้ท่านผู้ชมครับผมนำอีกหนึ่งร้านค้าที่เรียกว่าเป็นต้นตำรับนะครับของวงการไก่ย่างและโดยเฉพาะมุสลิมท่านใดที่ พลาดโอกาสของวันนี้นะครับแหมผมว่าท่านผู้ชมก็อดดูไปว่า Bangkok Halal 2014 จะมีเมนูอะไรบ้างแต่วันนี้ท่านผู้ชมครับเป็นตำนานของไก่ย่างเลยโดยเฉพาะท่านผู้ชมท่านใดที่ชอบรับประทานเกี่ยวกับไก่จะเป็นไก่ย่างไก่ทอดนะครับผมรับประทานมาตั้งแต่เด็กแล้ว วันนี้ท่านผู้ชมครับพบกับทายาทนะครับเจ้าของไก่ย่างจีรพันธ์ครับแม่เดี๋ยววันนี้ดูกันนะครับให้เจ้าหน้าที่ ภาพนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
นี่ครับสลามพี่น้องแล้วก็แนะนำตัวนิดนึงแหมผมอยากจะรู้ว่าทายาทไก่ย่างจีรพันธ์ชื่ออะไรครับ
ค่ะอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
นะครับนี่ชื่ออะไรเอ่ย
ยารนะนะคะ
ครับยันนะหรือว่ายรนะ
ยารนะค่ะ
อ๋อยารนะนะครับ
บ่อน้ำที่หวานนะคะ
ครับแม่ชื่อเหมือนเด็กเก่าผมเลยครับคนนี้แหละครับ
ค่ะ
มันก็ทิ้งผมไปแล้วครับ
ค่ะยารนะ
นะนี่ผมถามนิดนึงเลยนี้นะครับ
เรื่องไหนเนี่ย
เป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่ของไก่ย่างจีรพันธ์
ถ้าถามเป็นรุ่นที่สาม
รุ่นที่3แล้วแสดงว่ารุ่นแรกก็เอาล้อเรียกกลับไปแล้ว
หมดแล้ว
นะครับหมดแล้วก็นี่ก็คือรุ่นที่3แล้ว
ค่ะ
นะครับก็ยังเหลือนี้
ค่ะแล้วก็ญาติพี่น้อง
นะครับ
นี่ก็ทันเดดมอส
นะครับ
ต่อกัน
ครับก็นะครับถามนิดนึงอะไรเป็นแรงบันดาลใจที่เราอยากจะ รับ เป็นทายาทต่อ ความจริงบางคนก็ไม่เอาแล้วบางทีแบบ 3-4 รุ่นก็จะเอาหรือไก่ย่างมันหรือว่ามันเป็นความชอบหรือว่ามันอยู่กับกลิ่นไก่มาตั้งนานหรือว่ายังไง
ก็ถามว่าเรื่องของไก่ย่างจีรพันธ์เนี่ยนะ
ครับ
มันเป็นจุดยืน นะจุดยืนเป็นแบรนด์ไปแล้วเป็นโลโก้ของเราไปแล้วไม่ว่าจะเด็กรุ่นไหนหรือผู้ใหญ่รุ่นไหนถ้าบอกไก่ย่างจีรพันธ์ปุ๊บจะรู้จักทันที
มันเป็นแบรนด์ไปแล้ว ครับ ครับ
ถามว่ามีมาประมาณ ถ้านั จริงๆต้อง100 กว่าปีแล้ว
นะเรียกว่า
ใช่เพราะตอนนี้ฉันเด็กๆคุณพ่อเวลาเขาโฆษณาเขาจะบอกว่า60
เก่าแก่เลย
กว่าปี
ครับ
แล้วนี่เราจนจะมาอย่างนี้แล้วก็คง100
ก็นั่นน่ะสินะครับก็
กว่าปีแล้ว
ศตวรรษหนึ่งไปแล้ว
ค่ะมันเป็นจุดยืนแล้วเราก็ต้องยืนหยัด
นะครับ
เพราะว่าคุณพ่อคุณแม่ถามว่าเลี้ยงเรามาอะไรเรามาเนี่ย
ครับ
ด้วยเลือดเนื้อด้วยความเป็นแม่ค้าด้วยความเป็นจีรพันธ์นี่แหละค่ะ
ครับจนกลับกลายมาเป็นแบบชื่อเสียงโด่งดังคือผมเนี่ยตั้งแต่ตอนเด็กผมเคยรับประทานไก่ย่างจีระพันธ์
ค่ะ
นะครับกรอบนุ่มหอมนะครับป้ายใหญ่ๆตอนนั้นอยู่ตามริมถนนนะครับแล้ววันนี้ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะถามนี่คนนี้ว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจถึงอยากจะให้มาเปิดตัวร้านค้าใน Bangkok Halal ผมถามนิดนึงสิ
อืม
นะครับ
พออยู่ในเรื่องของ ชุดของ
นะครับนิดนึง
ศรัทธาชน
ครับ
ศรัทธาชนกับทีมทีวีเราโดดพรวดทันทีเราจะไม่คิดอะไรเลยหนึ่งอย่างน้อยการที่เราจองบูธเราได้บริจาค
อืม ครับ โอ้ได้ทำบุญ
ได้ทำบุญเคลียร์อยู่แล้วว่าตรงนั้น
ครับ
นะจองไว้ประมาณ6ล็อก
จำเพาะไก่ย่างกันนะ
ไก่ย่าง4ล็อกแล้วก็เป็นอาหารทานเล่นอาหารทานเล่นพวกบาร์บีคิวเบอร์เกอร์อะไรอีก2 ล็อก
ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ครับ อ๋อ อันนี้คือจะเป็นโซนใหญ่เลยเรียกว่าแม่
โซนใหญ่
ส่วนมากผมจะได้ยินเขาจองกันทีละล็อกแต่นี่เหมาไปเลย6ล็อก
ค่ะ
นะครับ
ค่ะ
แม่แล้วผมถามอย่างหนึ่งว่านะครับ ปีที่แล้วนี่เคยมา ร่วมด้วยไหม
มาร่วมเลยค่ะแล้วก็อยู่ที่เก่าจุดเก่าเวลาเดิม
ครับ
ที่เดิมเลยนะคะถ้าใครเคยมาปีที่แล้ว ได้พบกันแน่ที่เก่าเวลาเดิม
ครับ อ่ะนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูเมนูเด็ดกันนะครับวันนี้นะครับไก่ย่างจีระพันธ์ท่านผู้ชมครับอายุ100กว่าปี จะมีการพัฒนาสูตรอะไรไหมหรือว่ายังคงแบบดั้งเดิม100ปีเหมือนเดิม
ก็ มีดัดแปลงบ้างนิดหน่อยฮะ
มี การแบบว่าแหมถ้าเกิดเป็น
เทคนิค
หลักศาสนาก็แหมมีการบิดอะห์นิดหน่อย <laughs> อันนี้ก็ล้อเล่นนะ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะได้
เอานี่ผมถามนิดนึงครับตอนนี้
ค่ะ
มีสามีหรือยังครับ
ที่ถามนี่
คือไม่ใช่หมายถึงว่า
คุณเจ๊สนใจหรือว่ายังไง
ผมไม่สนใจผู้ชายหรอกครับนะแต่ผมถามว่าจะสามีมาหรือเปล่าจะได้นั่น
เหรอคะ อ๋อเปล่าค่ะตอนนี้อยู่คนเดียวโดดเดี่ยว
อ๋อนะครับ คือสามีฮิจเราะห์ไปแล้ว นะครับไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมครับก็นะครับท่านผู้ชมครับอย่าลืมไปแวะเลยบูธงานนี้ผมบอกก่อนว่าเกิดใครไม่ไปเนี่ยถือว่าผิดนะครับจีระพันธ์เพราะว่าผมเติบโตกับการกินไก่
<laughs> ค่ะฮิจเราะห์ค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพบกับหน้าของดิฉันยืนอยู่ต้อนรับอยู่หน้าร้านตลอดเลยค่ะไม่ต้องกลัว
ใช่เด้งเลยสินะ เดี๋ยวเราไปดูการเดินไปเลยไหมนะครับจะนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนี่แบบขออนุญาตนิดหนึ่งเดินไปเลยครับนี่นะครับแหมท่านผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาดูอาหารตรงนี้กันนะครับหลายๆคนบอกเอ๊ะนะครับเคยได้ยินไก่ย่างจีระพันธ์แต่
ค่ะ
ข้าวหมกมันมาเกี่ยวอะไรด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็เป็ดมาจากไหนเพราะว่าคำว่าไก่ย่างจีระพันธ์เนี่ยมันไม่ผมไม่เคยได้ยินเป็ดจีระพันธ์
ค่ะ
ทำไมมันถึงได้กลายแปลงมาเป็นเป็ดเป็นอะไรบ้างเดี๋ยวจะถามนิดนึงครับ
คือเริ่มต้นเลยด้วยไก่ย่างจีระพันธ์
นี่คือ
ไก่ย่างจีระพันธ์นะของเราเนี่ยจะอบ
ครับ
อบเพื่อให้เปื่อยก่อนแล้วก็มาย่างกับเตาถ่านแล้วก็ทาเครื่องด้วย
ครับ
กะทิอีกทีหนึ่ง
ครับแม่จะเห็นหลายมือท่านผู้ชมครับ
ลองชิมได้เลยนะคะ
<laughs> นะนี่ตัวกินไก่ทั้งนั้นเลยครับนะครับแล้ว
ชิม ค่ะ ส่วนเป็ด
ครับ
ในเมื่อเราต้องพัฒนา มุสลิมเราเวลาจะทานเป็ดหาทานได้ไหมไม่ได้
โอ้โหไม่ได้เลยเดี๋ยวนี้
ต้องไปทานเป็ดคนจีน
ใช่นะครับ
เราก็พัฒนาว่าเราจะต้องมีเป็ดย่าง
เดี๋ยวผมจะให้ไก่นิดนึงเพราะตอนนี้ภาพพี่น้องเห็นไก่ไปเมื่อกี้นี่นะ
ค่ะ
นี่ สูตร จากเมื่อ100 กว่าปีที่แล้วเนี่ยกับสูตรปีนี้มีการพัฒนาคืออร่อยกว่าเดิมหรือว่าทำให้มันเข้ายุคสมัยนี้หรือว่ายังไง
ค่ะ
นะ
คือด้วยเรื่องของเครื่องกะทินะคะ
ครับ
เหมือนเดิม
อ๋อเหมือนเดิม
เหมือนเดิมค่ะเรารักษาคุณภาพของคุณพ่อคุณแม่ไว้คุณย่าไว้
ครับ นะครับ
นะคะ
ท่านผู้ชมครับนี่มันเป็นไก่ย่างจีระพันธ์ของแท้เลยนะครับและวันนี้เอามาที่ยาตีมและที่สำคัญเนี่ยถ้าเกิดท่านผู้ชมท่านใดที่จะเดินทางไปงาน
แท้ค่ะ ค่ะ
Bangkok Halal เนี่ยได้สัมผัสเอาไปสักกล่องหนึ่ง นะครับ
ตัวหนึ่งหรือครึ่งตัว
ตัวหนึ่ง เลยไปกินทั้งครอบครัวผมว่ามีความสุขมากเลยนะครับ
ใช่ ค่ะหรือจะนั่งทานที่ร้านก็ได้เรามีจัดโต๊ะบริการถูกต้อง
ก็ได้มีบริการด้วยนะครับและที่สำคัญท่านผู้ชมครับนี่เป็ด
เป็ดย่างนะคะ
นะครับนี่บัตตอตุนเป็ดนะครับเป็ดย่างนะครับผมต้องกินด้วยใช่ไหมครับนะเอาละเดี๋ยวผมจะกิน
ค่ะ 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 ถ้าเป็ดย่างนี่นะคะเราจะมีน้ำราดเป็ด
นะครับ
โทษนะคะ
นี่น้ำราดเป็ดเอายังไงครับราดไปเลยครับแหมทีมงานเราได้อิ่มผีมีมันแน่นอนครับ
ราดเลยราดเลย ตรงนี้
ครับนี่นะดูนะครับท่านผู้ชมครับนี่เป็นเป็ดนะครับเดี๋ยวผมจะบิสมิลลาห์เป็ดให้ดู
ชิม ตัวนี้ตรงที่มีน้ำนี่ค่ะคือน้ำเครื่องราดเป็ด
นะครับ น่าดีนะเอามือล้วนๆเลยนะครับ
อันนี้แหละตรงน้ำหน่อยแล้วก็มาจิ้มกับซีอิ๊วอันนี้คือตัวน้ำจิ้ม
แหมผมขอชิ้นเล็กๆแล้วกัน จิ้มกับซีอิ๊วนะครับแหมมือผมสั่นนะระบบสั่นบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เป็นไงคะ ส่วนขิงดองกับผักนี่เป็นกับแก้มแก้เลี่ยน
เป็นกับแก้ม นะ นะ นะ
<chuckles>
อร่อยนี่
ค่ะเปื่อยเปื่อยนุ่ม
นะ ครับท่านผู้ชมครับอร่อยมากจริงๆเลยนะครับแม้ถ้าเกิดว่าผมรุ่นเดียวกันนี้นะผมอาจจะขอนี่ไปละ
ค่ะ
นะ
ขอไปอะไรฮะ
ขอเป็ดไปกินที่บ้านพร้อมไก่
อ๋อค่ะค่ะ ส่วนข้าวหมกนี่เราหมกด้วยนมหมกด้วยเนย
<laughs> นะ จ้ะ เดี๋ยวท่านผู้ชมดูเนี่ยนะครับขมก
ค่ะ
นะครับขมกดูก่อน
ค่ะ แล้วก็โรยด้วยหอมเจียว
เอาอย่างนี้ดีกว่าขมกเนี่ย ในวงการขมกเลยนี่ผมถามก่อนว่าขมกมันก็ที่ไหนมันก็มีหมกนั่นแหละแต่ที่เนี่ยสูตรเด็ดคืออะไร
ค่ะ
บอกก่อนที่
อยู่ที่เครื่อง
อ๋อเครื่อง
ของเรานะคะเราจะผสมเครื่องสดแล้วเราจะผัดเก็บไว้
แล้วก็น้ำจิ้ม อ๋อ ครับ
ถึงเวลาเราก็ผสมแล้วจะมีสูตรว่าถ้าหุงข้าวหมกถังหนึ่งเราจะต้องตักเครื่องเท่าไหร่ น
ครับอันนี้เป็นการ
มสดกี่กระป๋อง
ตวงมีการตวงพร้อมนะครับ
ค่ะแต่ไม่หวงสูตรนะคะเพราะว่าถ้าใครอยากทราบมาที่ร้านเราสอนให้
อ่ะนะครับ
เพราะว่าเป็นริสกีในการไปทำมาหากิน
อ่ะนะครับ เห็นไหมนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมจะรับประทานข้าวหมกเอาข้าวก่อนผมจะเอาแบบนิดๆหน่อยๆพอ
ได้ ไม่ได้
นะครับบิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม
เราหุงด้วยข้าวหอมมะลิ
อร่อยคือมันนุ่ม
นุ่มแล้วเม็ดเป็นตัวแต่นุ่ม
นี่คือท่านผู้ชมครับผมไม่ได้โม้นะผมบอกก่อนว่าเดี๋ยวบางท่านบอกว่า เอ๊ะไอ้นี่มันเอามาคือผมมีการ survey แล้ว
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่อร่อยนี่ผมไม่กินหรอกนี่นะครับแล้วก็ประทับใจรอยยิ้มนี่ด้วยนะครับ
ค่ะ <chuckles>
จะกะจะขอยืมเงิน 5,000
ค่ะค่ะพอดีพกมาพอดีค่ะ
จะไม่ล้อเล่นล้อเล่นแหมผมไม่เอาเงินหรอกครับแหมก็ล้อเล่นแย่นี้นะครับ
<chuckles> ค่ะ ถ้าจะพบกันได้ที่ร้านประจำตอนนี้คือถนนพระราม9ตัดใหม่
คือมีร้านด้วย
มีร้าน
ผมเห็นแล้ว
น้องชายอยู่
นะครับ
นะตัวเองก็จะเป็นคนวนเวียนออกนอกสถานที่
คือ ร้านจีระพันธ์เนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูตามท้องถนนนี่ยังมีของจริงไหมหรือของจริงหมดไหม
ไม่จริง
ไม่จริงก็มีคือถ้าเกิดเราจะรู้ได้ไงว่ามันเป็นของแท้แน่นอน
ตอบเลยว่าไม่จริงแล้ว อาจจะเป็น คือของแท้แน่นอนมันก็คือคุณภาพของหน้าตาพวกเราอยู่
คือนี่ใช้หน้านี่เป็นเดิมพัน
เป็นเดิมพัน
เหมือนน้ำพริกตาแม่ประนอมเลยบ้างน่ะ
แล้วก็ป้าย ค่ะป้ายของเราก็จะเป็นเอกลักษณ์ค่ะ
ครับ
พื้นแดงตัวเหลือง
พื้นแดงตัวเหลืองนะครับแหมผมก็ชิดนิดหน่อยนะแหมอยากจะใกล้อยู่คนมีตังค์
ค่ะค่ะ ไม่เป็นไรค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับท่านผู้ชมครับใครสนใจนะครับอย่าลืมแวะไปเลยงาน Bangkok Halal 2014 นะครับและบอกกับท่านผู้ชมเลยนะครับ เมื่อปีที่แล้วนะครับนี่มาร่วมงานฮาลาลด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
นะครับผมบอกก่อนความประทับใจของงานเนี่ยที่นี่มาเนี่ย ถามนิดนึงคุ้มไหมกับการ มาเปิดบูธ
ถ้าจะถามว่าคุ้มกำไรมากกำไรน้อยเราไม่อยากจะคิดถึงต้นนั้นเราคิดในกรณีที่ว่า
อืม
มาร่ว
ครับ
มสร้างบรรยากาศ
อืม
มาร่วมความสนุกสนาน
ครับ
ให้กับ ศรัทธาชนกับยาตีมทีวีเพราะตรงนี้เป็นจุดมุ่งหมายของเรา
ครับ ใช่
และการที่ว่าพอลูกค้ามาเจอ เฮฮากันอัสสลามุอะลัยกุมเป็นไงก็อุดหนุนกันตรงนั้นคือ
อืม ครับ คือความตั้งใจของนี้นะครับ
ความตั้งใจแรงบันดาลใจของเราริสกีอัลเลาะห์ก็ให้ตามมา
ครับท่านผู้ชมครับเป็นอีกหนึ่งตำนานของร้านจีระพันธ์นะครับอายุ100ปีนะครับ
ค่ะ
เรียกว่า3รุ่นรุ่นที่3แล้วท่านผู้ชมครับมาเติบโตเป็นธุรกิจยิ่งใหญ่และบอกกับท่านผู้ชมก่อนครับร้านนี้จะไปปรากฏตัวที่
ค่ะ
Bangkok Halal 2014
ค่ะ
18 19 20 เดือนนี้นะครับแล้วก็นี่เองก็
ค่ะ ต่อไปก็จะเป็นรุ่นที่4 return มาอีก
เอานี่จะไปแล้วเหรอครับเบื่อโลกแล้วหรือว่าไง
ไม่เบื่อค่ะเราก็
ครับ
ยังไม่เบื่อค่ะ
ผมตกใจเลยเอาล้อรุ่นที่ 1ที่2ที่3และที่4 กำลังจะเกิดขึ้น
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ ที่4ก็คือว่าให้เขาเป็นยุคทันสมัย
ครับ อ๋อ
แนวการร้านให้เขาเป็นวินเทจเป็นอะไรมาบ้างแล้ว
อ๋อก็คือจะให้ลูกรับทายาทต่อ
ค่ะ
นะครับ
เราก็คือเป็นผู้ดูแลเขาก็เป็นเจ้าของกิจการไป
โอ้โหท่านผู้ชมครับเรียกว่าธุรกิจของจีระพันธ์เนี่ยผมคิดว่าคงจะเติบโตไปถึงวันเกียรมัตนะท่านผู้ชมครับขายจะเรียกว่าโลกแตกกันไปเลยนะครับและที่สำคัญนะครับนี่
ค่ะ ค่ะ
แหมถ้าเกิดเห็นหน้านี้และตัวนี้เองและวงตระกูลของนี่นี่ถือว่าเป็นของจริงแน่นอน
แน่นอน
นะครับ
เพราะว่าป้ายเราก็เป็นเอกลักษณ์อยู่แล้ว
ผมไม่เห็นจีระพันธ์แถวบ้านผมทอดไก่ขายจีระพันธ์เหมือนกันผมอันนั้นของปลอม
ไม่ใช่ ของปลอมเราจะไม่อยากใช้คำว่าปลอมหรือจริงปลอมหรืออะไรเพราะว่า ณเมื่อสมัยก่อนน่ะพอคุณพ่อคุณแม่เขาทำอาชีพนี้
ครับ
มีลูกน้องมีพนักงานก็ขอสูตรไปทำกันอะไรกันด้วยความที่ว่าอ่ะเอาไปเถอะเอาไปเถอะไปมีครอบครัวใจด
อ๋อ เอาไปเหอะคือใจดีว่างั้นเถอะนะคีรับแต่ถ้าเกิดอยากจะกินฝีมือแบบสืบทอดทายาทมาแบบมือต่อมือตระกูลต่อตระกูล
ค่ะ
ต้องนี้นะครับแนะนำชื่ออีกทีหนึ่งผมอยากจะได้ยินชัดๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
หัดยะยารณะนะคะ
ครับแม่ชื่อเหมือนเด็กเก่าผมอีกแล้วครับแม่ฟังแล้วมันปวดใจนะครับอ่ะนะครับราคาถามก่อนว่าราคา
เยนะ ค่ะ หรือในนามจีรพันธ์ค่ะ อ้าวถามเลย
เพราะหลายๆคนสงสัยว่าถ้าเกิดไก่ตัวหนึ่งเนี่ยราคาเท่าไหร่เพราะเป็ดเนี่ยมันราคาเท่าไหร่อย่างไก่ทอดในชุดไก่ทอดเนี่ย
ค่ะ ไก่ย่างไก่ย่าง
ไก่ย่างไก่ย่างเท่าไหร่ครับ
ไก่ย่างตัว200
ตัวละ200 บาทท่านผู้ชมครับ
แต่เราใช้ไก่ใหญ่นะฮะน้ำหนักโลกว่า
ครับ
แล้วก็ ซื้อครึ่งตัวก็ได้ไม่จำเป็นว่าจะต้องซื้อตัวหนึ่ง
อ้าวถ้าเกิดครึ่งตัวเท่าไหร่
ครึ่งตัวก็100
100 บาทท่านผู้ชมครับ
ก็ตรงๆค่ะ
ก็คือไม่แพงนะครับเหมาะกับเศรษฐกิจแบบนี้นะครับที่เราจะกินไก่ย่างที่มีคุณภาพและมีชื่อเสียง100 กว่าปี
ไม่แพงค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็ดล่ะครับ
เป็ดตัวละ500ค่ะ
โอ้เป็ดตัวละ500 นะครับ
ค่ะเพราะเป็ดเราใช้เป็ดใหญ่เป็ดปักกิ่งนะคะ
แล้วก็ขั้นตอนการหมักขั้นตอนการเผาหรือว่า
การหมัก อบ
อบนะครับ
อบถังย่างน้ำจิ้มน้ำราดอันนี้คือ
เบ็ดเสร็จทั้งหมด
ค่ะ
นะครับ
500พร้อมเสร็จสรรพทุกอย่าง
500 บาทท่านผู้ชมครับเกียมตังเลยผมบอกกับท่านผู้ชมไว้ก่อนว่าได้มาทำบุญด้วย
ครึ่งตัวก็ได้เหมือนกัน
ครึ่งตัวก็ 250นะครับ
ค่ะเศษ 1/4ของตัวก็ได้อีก
แม่คิดเป็นเศษส่วนเลยนะครับเหมือนแบ่งมรดกเลย
ค่ะเพราะว่า ค่ะเพราะว่าไม่ใช่อะไรบางคน
นะครับ อ๋อ
อยู่สองคนอยู่สองคนอยากทานหลายๆอย่าง
รายได้น้อยใช่ใช่ ครับ
เราก็จัดให้
อ้าวแล้วข้าวหมกล่ะ
ข้าวหมกตอนนี้ก็ราคาทั่วๆไปคือจานละ50
ไม่แพงท่านผู้ชมครับนะครับ
ค่ะ ใน งานก็เราก็50เหมือนกัน
โอเคนะครับน้ำจิ้มอร่อยผมบอกกับท่านผู้ชมก่อนผมไม่ได้โกหกนะแล้วก็ความเป็นตำนานของจีรพันธ์นี่เราคงไม่ต้องบอกกันแล้วว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะครับถ้าเกิดไม่อร่อยนี่คงจะวันละหัวลำไปตั้งนานแล้วนะครับคงจะถึงอายันไปตั้งนานแล้วแต่ว่าความอร่อยถึงแม้คนเนี่ยจะไปแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะเอาท่านผู้ชมครับแต่ไก่ยังอยู่ชื่อเสียงยังอยู่นะครับเอาท่านผู้ชมครับใครสนใจบูธนะครับ Bangkok Halal 2014 สนใจนะครับ โทรศัพท์เข้ามาเลยนะครับแล้วก็วันนี้เดี๋ยวผมเอานักชิมเลยเมีย2นะครับลูกอีก3 คือแกจะมีฝีปากลึ่งลิ้นในการชิมคุณบุคอรีเรืองปากในนายกสมาคมฟันปาร์ค
อืม อืมได้เลย อ๋อค่ะค่ะได้เลย ค่ะค่ะ
เชิญครับเชิญนายกสมาคมฟันปาร์คนิดนึงนะครับ แม่
โอ้โหเตรียม
เอาช้อนมาพร้อม
อันนี้ส่วนตัวเลย
นะครับ ช้อนใน1 2 3 4นะคือเมียอ๋อเมีย4คน
ครับ ครับ
นะ
ชิมเลย
เดี๋ยวชิมนะครับ
เอาเป็น
เดี๋ยวคุณชิมเดี๋ยวคุณบุคลีคุณจะได้ไป
อ่ะเป็ดก่อนละกันนะคุณบุครีเนี่ยเอาตรงที่ราดน้ำแล้วก็จิ้มน้ำจิ้ม
บอกกับพี่น้องได้ เป็ด นะเดี๋ยวคุณจะบอกว่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
เป็ดนี่จากฮ่องกงเลยนะฮะเอ้ยจากปักกิ่งใช่ไหมฮะ
อ่าเป็ดปักกิ่งก็ขึ้นเครื่องบินไปปักกิ่ง
เป็ดปักกิ่งเนี่ยนะฮะ
ครับ
แล้วก็ขนขึ้นเครื่องมาเลยนะคะแล้วก็มาเลี้ยงไว้เตรียมเชือดงานยาตีม
ผมบอกได้
ครับแ
เป็ดปักกิ่ง
ม่เข้าใจแถกันไปนะครับ
นะคะไม่เป็นไรค่ะเป็ดก่อน
<laughs> นะครับมาคุณบุคลีครับตักยากนะครับเอารับประทานเลยนะครับนี่แม่นุ่มผมชิมเมื่อกี้นุ่มมากนะครับนี่
อื้อหือ
เป็นไงคะ
เป็นไง ดังกึบกึบด้วย
ผมแทบจะลืมภาษาไทยเลย
ครับ
ภาษาไทย
จะพูดภาษาปักกิ่ง
เออ
<laughs> ค่ะ
นะนึกว่าพูดภาษาเป็ดถ้าพูดภาษาเป็ดผมตกใจเลยครับแล้วก็ที่สำคัญนี่ไก่ย่าง
ไก่ย่าง
จีรพันธ์นี่ผมกินมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
ค่ะ
นะครับสมัยตอนเด็กๆ
ทานที่ไหนคะ
คือผมทานตามงานสุเหร่า
สู่เรา
ไม่รู้ว่าของจริงหรือของปลอมไม่รู้แต่วันนี้ได้มากินของจริงรู้สึกว่าเฮ้ยมันอร่อยนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับแต่ว่าผมเชื่อเลยว่าหลายๆคนอิจฉาผมนะ
จิ้มน้ำจิ้มจิ้มน้ำจิ้มสักนิดนึง
แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยโดยเฉพาะทีมงานก็ต้องอิจฉาผมอยู่แล้วนะครับแต่ว่าหลังจากจัดรายการก็คงไม่อิจฉาได้หรอกครับ
ค่ะ ทีมงานยิ้มกันแล้วนะฮะค่ะ
<laughs> เดี๋ยวรับดูท่านผู้ชมครับเนี่ย
ที่นี่เขาเด็ดที่น้ำจิ้มด้วยนะฮะ
นี่ผมจะวาง
เป็ด
คือ
มากเนี่ยคือผมออกรายการเนี่ยผมพยายามกินให้เหมือนผู้ดีที่สุดแล้วเนี่ย
เหรอคะอ๋อเวลาทานเราอย่าไม่
ปกติ
จริงๆผมกินอ่ะผมเป็นคนกินแบบไม่มี
ค่ะ
ปกติจะกิน
มารยาท
ค่ะ
แบบไพร่นะฮะ
นะคุณจะบอกเป็นสถุนนะสิ
ค่ะ เชื่อไหมคะเป็ดของเราเนี่ยเป็ดสดๆเป็ดสาว
<laughs> ครับ
เป็นสาวด้วย
บริสุทธิ์ด้วย
ไก่ตัวผู้ไม่ให้เดินผ่านเล้า
โอ้โห
ครับแม
ไม่ได้เลยห้ามเดินเลยช่วงนี้ห้ามเดินผ่านเล้าเด็ดขาด
่ ครับทรมานเป็ดตั้งแต่ตอนช่วงกำลัง
นะครับ
<laughs> ค่ะค่ะค่ะ
<laughs> เอานะ
คือบอกว่าเป็ดไม่เคยผ่านชายใดมาก่อน
ค่ะเพราะว่าต้องการใ
นะฮะ เป็ดสาว
ให้มันบริสุทธิ์ให้มันบริสุทธิ์
ห้ทุกท่าน ทานได้เนื้อนุ่ม
ครับนี่ท่านผู้ชมครับนี่เป็น
ส่วนนั้นคือ
กลยุทธ์ของ
ค่ะ
เจ้าของร้านเลยเนี่ยเจ้าของตำรับ
อันนั้นก็คือ ข้าวหมกไก่นะคะก็จะเป็นน่องไก่
แหมอร่อยมากกินเลยผมกินแล้วข้าวอร่อยมากเดี๋ยวผมนิดๆหน่อยๆ
น่อง อวบๆนะคะน่องอวบๆแล้วก็เราจะมีหอมเจียวกรอบโรยให้ด้วย
ครับ หอมกรอบมากแล้วก็หอมมันขึ้นจมูกเลย
ค่ะใช่ อืมค่ะ
นะผมโฆษณาก็ชวนเชื่อกันไปหรือเปล่านี่ไม่นะท่านผู้ชมนะอร่อยอ่ะน้ำ
อ่า
แล้วก็คนที่ชอบอาหารจากจีรพันธ์นะฮะ
จิ้ม ครับ
ค่ะ
จะเดินไปหาร้านจีรพันธ์ได้ที่บูธ
เอ
มีป้ายไหมใหญ่ๆ
มีค่ะป้ายใหญ่ม
เป็นสัญลักษณ์
เอา
ากเ
เลย
ว่าอยู่โซน A แล้วกัน
ลย
อยู่โซน A
ค่ะอยู่โซนเอ
อยู่โซน A
แล้วรู้สึกว่าจะเป็นล็อกแรกเลยเรียงมาเลยสี่ล็อก
C ล็อกโอ้โหแสดงว่าร้านเนี่ยจะสังเกตง่าย
ค่ะ แล้วก็ ค่ะแล้วก็ส่วนตรงข้ามของสี่ล็อกนี้นะคะก็จะเป็นอาหารเบ็ดเตล็ดอันนี้คืออาหารหนักแต่อยู่ติดกัน
ใช่ ครับ อ๋อมียังมีเบตเตอร์เลตอีกเลย
ค่ะ บาร์บีคิว
โอ้ยบาร์บีคิว
อ๋อ
เบเกอร์ลูกชิ้นปิ้งเฟรนช์ฟรายนักเก็ต
ครับเบอร์เกอร์ ครับ อันนี้เป็นสูตรที่เพิ่มมา
เพิ่มมาเพื่อเอาใจวัยรุ่นบางทีอยากทานเบาๆเดินเล่นไปนั่งทานสนามหญ้าอะไรอย่างนี้ค่ะค่ะ
ในเมนูร้าน ครับ อ๋อบางทีอยากจะกินอาหาร ใช่ นะครับอ่ะนะคุณบุคลีครับแม่วันนี้นะได้นายกสมาคม
พูดไม่ออกเลย
ฟันปาร์ค มารับประทานแกก็ปากไม่หยุดแล้วครับเพราะชอบกิน
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นะครับ แต่ที่สำคัญนี้วันนี้มาด้วยแล้วก็ได้ทำบุญกับพนักงานด้วยเอามาไม่ต้องเอากลับบ้านนะนี่นะ
ไม่เอากลับค่ะเอามาเผื่ออีกค่ะอยู่นู่นเยอะเลย
เอากองไว้ให้พนักงานกิน ครับแหมดีใจมากเลยครับแหม <laughs> นอกจากใจบุญแล้วท่านผู้ชมครับและสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการมาร่วม
ค่ะค่ะ
ป้อน
บูธกันโอ้เอาขิงมาให้กูกิน
ขิงดอง
นะ
<laughs> แก้มแก้ม
กินเอง
<laughs> ค่ะ
ตอนนี้จะเอาเป็ดมาให้กินเอาขิงมาให้กินเอารอ
ไม่เป็นไรค่ะ
นะอ่ะคุณมีอะไรจะล่ำลาพี่น้องเชิญเลยอ่ะคุณพูดมั่งผมพูดเยอะแล้ว
<laughs> กันเองกันเอง ค่ะ
เดี๋ยว กำลังละเลียดขิงอยู่
ขิงอร่อยมากอ่ะ
ค่ะหอม
แค่ขิงนี่ก็
คือความจริงขิงมันจะเผ็ดขมนิดๆนะแต่อันนี้มันจะขมแบบนิดๆไม่
ใช่
ค่ะ
ขมแบบน่าเกลียดมาก
แล้วก็
แล้วเวลาทานเป็ดมันไปแก้
หวานอมเปรี้ยว
มันไป
ใช่มันมีการ
นะฮะ
แก้เลี่ยนได้ค่ะค่ะ
หมักกันสิ อ่ะนะครับ จะพูดอะไร
ก็ เรียกว่าในวันงาน Bangkok Halal 2014 นะฮะที่จะถึงวันที่
ค่ะ
ครับ
18 นี้ ก็งานของเราเนี่ยนะครับ3 วัน 3 คืน
โอ้โห
ท่านผู้ชมจะได้พบกับเมนูอาหารที่หลากหลาย
ค่ะ
จะบอกว่าปิ่นโตเถาเล็กยังต้องอาย
ครับ
ค่ะ
นะฮะเพราะว่าไม่เคยที่จะไปทานอาหารได้หลากหลายขนาดงานไหนเท่ากับงานเราแล้ว
ใช่
นะครับนี่เฉพาะยกมาให้ท่านผู้ชมดีเนี่ยให้ท่านผู้ชมดูวันนี้เนี่ย นี่แค่ร้านเดียวนะ
อืม
แล้วไม่ใช่มีแค่นี้นะฮะ
ครับ
มีอาหารอย่างอื่นอีกนะฮะที่เป็นอาหารที่ขึ้นชื่อของทางจีรพันธ์เขา
ครับแล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวไทยพุทธครับอยากจะกินข้าวหมกอร่อยมาร้านจีรพันธ์เลยป้ายใหญ่ๆนะครับ
ครับ ครับ ครับผมแล้วก็ ชาวไทยพุทธนะฮะ
อืม
เป็ดปักกิ่งนะฮะของมุสลิมเราเนี่ยของร้านจีรพันธ์เนี่ยเป็นเป็ดสาวที่ไม่ผ่านมือชายใดมาก่อนอย่าง
อืม
สายตา
แน่นอน
ครับ
ผู้ชายสายตาไก่ตัวผู้เราก็ไม่ให้ผ่านแล้ว
ไม่เอาเลย
ไม่
ไม่เอา
นะครับมีการทรมานไก่เป็ดกันตั้งแต่
ให้มองด้วย
ไม่เอา
ตอนกำลังเจริญพันธุ์คือเอามาบิสมิลลาห์แล้วก็ตามการเชื่ออย่างถูกศาสนา
<laughs> เลยค่ะ
ถูกต้อง
นะครับ
ค่ะ
ครับอ่ะ
เออ
นะครับ อ่ะนะครับท่านผู้ชมครับก่อนที่เราจะเข้าสู่เวลาละหมาดมักริบพร้อมๆกันท่านผู้ชมนับ1 18 19 20นับ1ถึง18เลยตั้งแต่วันนี้ไป
ครับ
นะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในงาน Bangkok Halal
ครับ
ค่ะ
นี่เป็นบางส่วนเท่านั้นสำหรับกิจกรรมและอาหารนะครับที่เรานำมาแบบว่าสุดยอดจริงๆคุณบุคดี
ค่ะ
อืม
ร้านดังๆจริงๆนะเนี่ยอย่างร้านจีรพันธ์เนี่ยผม
นี่จริงๆแล้วยังเรามีเนื้อสเต๊ะไก่สเต๊ะอีกนะฮะ
มีอีกเหรอครับ
และข้าวขาวัว
ครับนี่จะรวยไปถึงไหนครับเนี่ยนะครับ
ก๋วยเตี๋ยวเป็ด เพื่อ เราบริการให้ลูกค้าได้หลากหลาย
อืม
แล้ว
เมนูอาหาร
อืม
ข้าวขาวัวเนี่ยนะผมบอกได้เลยว่าสูตรของเขาเนี่ยนะ คนเป็นความดันก็ยอมอ่ะ
อืมคือยอมตายว่างั้นเถอะ
คือคนที่ชอบกินอ่ะจะเป็นขาประจำเลย
อืม ครับ
นะฮะแล้วเพราะ
ใช่ค่ะ
แม่ผมเคยได้ยินข้าวขาหมูนะแต่ว่ามุสลิมกินไม่ได้แต่นี่มีข้าวขางัว
ใช่ เราก็มาดัดแปลงเป็นข้าวขาวัว
โอ
ครับ
ค่ะเราก็ดัดแปลงได้คือ
้สุดยอดอ่ะ
ครับ
ทุกอย่างที่เขามีอะไร
นะครับ
เราสามารถทำได้
ครับแหมเจ้าหน้าที่เรามองน้ำลายไหลแล้วครับนะแหมก็เดี๋ยวได้
อ่า
ค่ะ
ลองรับประทานกันและท่านผู้ชมครับอยากจะรับประทานเนี่ยท่านผู้ชมมาเลยงาน
ค่ะ
Bangkok Halal ซื้อของจริงกินของ
ค่ะ
ครับ
จริงและท่านผู้ชมจะไม่เสียใจ
ใช่นะฮะ
ค่ะ
นะครับ
ท่านอาจจะครับผม
แล้วก็ถ้าใครมาในงานนะคะ
อืม
พบกับดิฉันบอกได้เลยนะว่าวันนั้นดูยาตีมทีวี
อ่ะ
ลดพิเศษไม่ต้องกลัว้
โอ ยสุดยอดท่านผู้ชมครับนี่แล้วผมจะ
ค่ะ สดๆกันเลย
ชวนวงตระกูลสารคุยญาติผมทั้งหมดไปซื้อร้านนี้แล้วบอกว่าดูจากยาตีม
ค่ะแล้วก็มาเจอค่ะนี่อยู่ไหนดูจากยาตีมนะคะ
นะ ใช่นะแม่แล้วก็อีกคนหนึ่งมาชิมไหมทันไหม
มาเชิญมา
นะครับนี่ตัวกินเลยครับ
เชิญค่ะ ค่ะไม่เป็นไร
อันนี้
นะกินไก่กินเป็ดกินหมดแล้วครับ
ค่ะ เชิญค่ะ
คนนี้บอกเลยว่ากินยอมตายนะฮะ
กินนก ใช่นะครับ
แล้วในวันงานเนี่ยนะครับ ที่ท่านอาจจะเคยไปเห็นป้ายจีรพันธ์ป้ายอะไรเนี่ยอันนั้นอาจจะเป็น
อืม
เป็นทีมงานเดิม
ของปลอมหรือเปล่า
เป็นทีมงานเดิม
จริงๆคือเป็นทีมงานของกีนะคือผมต้องเรียกว่ากีนะ
ๆรุ่นเกใช
อ๋อ
ฮะเพราะว่าแบบ
่ใช่
กี
ว่า
ใช่
นะอ่ะนะครับ
คือ มีลูกน้องเยอะมากนะฮะแล้วก็ออกงานประจำปีทีนึงเนี่ยนะครับก็จะมีลูกน้องเยอะแล้วก็มีร้านประจำอยู่ด้วย
ค่ะ
ครับมาหมดเวลาเลยคุณ
นะฮะ เอาชิมก่อน
บุตรวุฒิ
รอมาทันเวลาพอดีเลยแล้ว
ชิมได้ค่ะชิมได้ชิมได้
นะมาทันกินท่านผู้ชมครับนะแต่เวลาหมดแล้วสิ
อืม
อืม
สำหรับนับถอยหลัง Bangkok Halal 2014 ไปต้อนรับเวลาละหมาดพร้อมๆกันท่านผู้ชมครับ
ครับ ครับในช่วงนี้ให้บังดาวุฒเนี่ยนะฮะมีความสุขไว้ก่อนนะฮะ
ใช่
อืม
อ่ะนะครับ